มาครับ วันนี้มาทำ ซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนกันครับ อ่ามาครับ นี่ครับหัวเทียมรากผักชีซุปก้อนครับ ลังน้ำไม่ร้อนใส่ลงไปเลยครับ ใส่เกลือไปคิดกันครับ อ่านี่ครับ ตามด้วยได้เครื่องยาจีนครับไม่รู้อย่างไรมั่งไม่จะรู้จักครับ ใส่ลงไปเลยครับ อ่านี่ครับ น้ำเดือดดีแล้วตัวยาได้ออกครับใส่ลูกหมูครับ เตี๋ยว่ำไปเลยครับ อืมอย่างก็ได้เตะได้จัดครับ ตูนได้เปื่อยครับ อ่านี่ครับ เพิ่มความหวานครับ ใส่หัวใจเจ้าครับ ใส่หัวใจเจ้าเพิ่มความหวานเตะว่ำลงไปเลยครับ ว่ำลงไปครับยังจะได้แท้จัดครับ อ่านี่ครับ เห็ดหอมครับ เห็ดหอมทอดวันนี้ได้เห็ดหอมทอดมาครับ ใส่ไปเลยครับ เตะว่ำลงไปครับ อืม ใส่เห็ดหอมทอดไปครับเพิ่มความหอมเพิ่มความอร่อยครับ ปรุงรสครับ ใส่น้ำมันน้อยแล้วคิดครับ ใส่ผิวก้าวครับ ใส่กวาเกี้ยวครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับซี่โครงหมูตุ๋นยาจีนครับ ใส่ถ้วยพร้อมเสิร์ฟครับตักใส่ถ้วยโรยผัก ต้นหอมผักชีครับ ระยับยาบลากับเมนูนี้ อย่าลังเคียงลูกเนียงมันเลยครับเมนูนี้